วันนี้มางานของ Skinlab นะ ก็จะบอกว่ามีแบรนด์แบบครบของ Skinlab เลยที่เป็นกลุ่ม Skincare แล้วก็มีโปรดีๆของตัว Lazada Birthday ด้วย เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังว่ามีอะไรบ้างตามไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่เซเลนส์ที่มีไอเทมครบสำหรับทุกปัญหาผิวแถมยังมีกันแดดรองพื้นที่ทำดีทำถึง ส่วนใครที่ชอบดูแลผิวตัวต้องบอกว่า Susan Kaufman คือมีครบทั้ง Body and Facial ที่กลิ่นดีแบบตะโกน ส่วนใครที่อยากได้ผิว Glass Skin ต้องไปลองไอเทมใหม่ของ Oskia อย่าง เอช ทู Go ที่เข้ามาทีไรก็หมดทุกที ใครเป็นสาย layer Skincare Kat Burki คือมีไอเทมให้ layer ฉ่ำมากๆ ส่วนใครที่ผิวแพ้ง่ายไปลอง Bella Aura ตัว Rapid ได้เลย ตัวนี้คือดีมากจริง อีกแบรนด์คือ Argentum ที่ล่าสุดออกน้ำหอมมา สิบสาม กลิ่น แต่ละกลิ่นคือหอมมาก ปิดท้ายด้วยไอเทมสาย heal ผิวตรงนี้เลย Cosmetic ยี่สิบเจ็ด แต่ที่เด็ดของเรื่องอยู่ที่โปรโมชั่น Pre-sale ที่ร่วมกับ Lazada Birthday ที่เริ่มเปิดให้จองมัดจำกันแล้ว กับไอเทมขายดีของ Skinlab ที่มีทั้งแบบ หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมสอง ใครเป็นสาวก Skinlab บอกเลยว่าโปรนี้คือคุ้มมากจริงๆนะ